จะมีนักเรียนอยู่พวกหนึ่งที่ไม่ว่าเธอจะเรียนวิชาไหนเก่งที่สุด เธอก็ไม่มีตัวตนเลยสักนิด แต่ว่าเธอน่ะนั่นชอบหนุ่มที่ popular ที่สุดในโรงเรียน อยากจะเป็นเหมือนพวกเขาจังเลยอะ รอรี่น่ะเป็นสาวดังที่สุดในโรงเรียนของเรา เธอน่ะทั้งเก่ง สวยแล้วก็รวยด้วย ต่างกับ ยายเนิร์ดคนนี้ คือทุกคนไงสวัสดี ฮะนี่ใครเนี่ย เอ้าอ๋อฉันรู้แล้ว แบบนี้ฉันจะแสดงมายากลให้พวกเธอดูนะ จับตาดูดีๆนะนิ้วโป้งของฉันจะหายไป แล้วมันก็หายแล้วมันก็กลับมาแล้วเฮ้ยน่าเบื่อของเก่าแบบนี้จะเอามาโชว์ทำไม ทำบ้าอะไรน่ะเล่นอย่างกับเป็นเด็กไปได้อันนี้พวกเธอนั่งที่กันดีๆได้แล้วนี่มันวิชาเรียนนะไม่ใช่มานั่งเมาแบบนี้ถ้าไม่เรียนก็ออกไปเลย เอ้ยเบื่อจริงๆเลย โอ้นี่เธอเหยียบโต๊ะแบบนี้ไม่บาปเหรอ รอรี่ทำแบบนี้ถึงจะ popular เหรอ นี่เธอถ้าจะมาเรียนหนังสือก็ไปขายหมากฝรั่งทิ้งเลยไปเอาล่ะการบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใครได้ทำบ้างเอาโรรี่ออกมาแล้ว เอ้ยไม่รู้สิคะลืมทำเนี่ยหอนี่เธอฉันไม่ไหวกับเธอแล้วนะเธอนี่เป็นตัวอย่างที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยเฮ้ยขี้เกียจจังเลยหอทำแบบนี้หรือเปล่า นี่เธอข้างหลังน่ะทำอะไรของเธอน่ะฮะออกมาหน้าห้องเดี๋ยวนี้เลยนะได้ค่ะโอ้โหนี่พวกเธอจะเหมือนกันเป๊ะว่ากันไปแล้วยิ่งกว่านักร้องเกาหลีอีก ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วอร่อยจังเลยอ่ะแม้โรรี่แล้วก็ซินดี้เป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าสิ่งที่พวกเธอกินน่ะต่างกันสุดขั้วโรรี่น่ะชอบ junk food มากส่วนซินดี้เธอก็ชอบกินผักเป็นชีวิตจิตใจ แล้วฉันจะเอาอันไหนดีงั้นกินทั้งสองเลยก็แล้วกันเหรอเขากินอะไรอ่ะบรอกโคลี โอ้คนนี้เขากินแฮมเบอร์เกอร์ อร่อยจังเลย แม่เธอนี่เป็นตัวก๊อปปี้ได้เป๊ะเวอร์เวอร์ไปหัดมาจากไหนเนี่ย จื๋ยน้ำผักแยกกากกับน้ำโค้กมารวมกันมันก็ จะอ้วก ถ้าอยากแต่งตัวแบบสาวฮอตแล้วก็จะต้องแอบตามเธอไปซื้อเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้าแบบไหนกันนะที่รอรี่ชอบใส่ สวัสดีค่ะอยากได้แบบไหนคะ อยากจะได้สไตล์เนี้ยโอ้สไตล์ของคุณต้องชุดนี้เลยค่ะว้าวฉันชอบมากเข้ากับตุ้มหูฉันเลยอ่ะ
Wow.
แล้วก็กระโปรงหนังนี่ค่ะเข้ากับชุดคุณสุดๆเลยโอ้ฉันชอบมากงั้นลองอันนี้ก็แล้วกันน่ะ ว้าว ฉันอยากจะแต่งตัวเหมือนเธอจังเลยอะ เอาชุดนี้ได้ไหมเนี่ย ชุดนี้ก็สวยอะหรือว่าอันนี้ดีโอ้ชุดของลอรี่สวยชะมัดเลย ว้าว ชอบจังเลยอะอยากจะเป็นเหมือนเธอจัง งั้นเอาแบบเธอก็แล้วกันอ่าฮะ แบบนี้ฉันจะได้กลายเป็นสาวเลิศแบบนี้ก็เรียบร้อย จื๋ยนี่เธอรอรี่อ้าวเธอไม่ใช่รอรี่เหรอไงฉันคือลาน่า ช่างมันเถอะฉันไปละอ้าวเฮ้ยชุดนี้สวยจังเลยฮะโอ้ ซินดี้เลือกอะไรอ่ะว้าวสไตล์การแต่งตัวของซินดี้มันช่างสวยแล้วก็หวานเหมือนสาวไฮโซจริงๆอ่ะ โอ้หรือว่าฉันจะก๊อปปี้ซินดี้ดีนะ จื๋ยมีคนมอง เว้ยไปแล้วเราแต่งตัวแบบซินดี้ก็ดีนะ ว้าวซินดี้ดูสวยเลิศมาก โอ้ยฉันอยากจะได้แบบเขาอะเอาอันนี้ก็แล้วกัน สวัสดีค่ะคุณหนูซินดี้เดี๋ยวกระผมนะฮะจะแต่งหน้าให้คุณหนูซินดี้เองนะฮะโอเคได้เลยเธอว่าฉันดูสวยแล้วใช่ไหมฉันจะอ่านหนังสือดูหน่อยก็แล้วกัน คนต่อไปฮะสวัสดีค่ะคือฉันอยากจะแต่งให้สวยเลยล่ะค่ะ ได้ฮะแบบไหนฮะ เอ๊จะเอาทรงแบบไหนดีนะเรา
Wow.
อ๋อคือฉันอยากได้เหมือนเธอเป๊ะๆเลยอะเอาให้สวยเลยนะคะ ไม่มีปัญหาจ้า แป๊บเดียวนะฮะ อยู่นิ่งๆนะเกือบจะเสร็จแล้ว เออล่ะได้แล้วฮะ <gasps> นี่เธอเป็นอะไรน่ะเธอมาแต่งตัวแต่งหน้าแต่งผมตามฉันได้ยังไงอะ <gasps> ฉันรับไม่ได้เธอน่ะมาของปลอมส่วนฉันน่ะของจริง original นะฮะอ๋อไม่รู้ฮะอันไหนเป็นก๊อปปี้ดิฉันไม่รู้เหมือนกัน แหมเหมือนกันเป๊ะเลยอะลอรี่เธอมีงานอดิเรกที่ไม่เหมือนใครเธอเลือกที่จะเข้ายิมพร้อมดัมเบลแล้วก็เล่นกล้ามโอ้ จะแข็งแรงไปไหนเนี่ย เฮ้ยงั้นฉันต้องเอาตัวอย่างบ้างแหละเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยแค่อันเล็กเนี่ยก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เอาล่ะถือแบบนี้นะแล้วก็ยกขึ้นอ๋อได้ เออใช่เจ๋งเลยอ่ะ ทำไมออกกำลังกายถึงได้เหนื่อยแบบนี้เนี่ย ฉันว่าทำไม่ได้ก็อย่าฝืนร่างกายหน่อยดีกว่านะ เอ้ยดื่มน้ำดีกว่าเอ้าแหมก๊อปปี้ไม่เหมือนนะจ๊ะเมื่อกี้อะ ซินดี้นอกจากเธอจะ popular แล้ว เธอก็ยังเป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำโรงเรียนอีกด้วย ว้าว ฉันอยากจะเป็นแบบซินดี้จังเลย สวัสดีค่ะเอ้ยนี่เธอระวังหน่อยได้ไหมเต็มหน้าจะไปหมดเลยอ่ะ นี่ขอที่หน่อยสิ คนก็อยากเต้นเหมือนกันน่ะ ดูเหมือนเพื่อนๆจะไม่อยากให้เธอเข้ากลุ่มนี้นะ แต่ว่าลาน่าน่ะจะทำทุกอย่างทำให้เธอน่ะกลายเป็นเด็ก popular เหมือนซินดี้ยังไงล่ะ ฉันว่าวันหนึ่งเธอคงจะจำท่าได้ทั้งหมดนะเนอะ เย้โอ้ยเจ็บเท้าอ่ะโอ้ย นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า คือฉันเจ็บเท้าอ่ะ มาให้ฉันช่วยดีกว่านะอ๋อนี่ที่รักทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวซะเน่แหมฉันเนี่ยก๊อปปี้เหมือนซินดี้เป๊ะขนาดแฟนเขาก็ยังหลงฉันเลยช่วยไม่ได้อะเนอะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบการสัก แต่ว่ารอรี่น่ะเธอชอบมากๆ เธอจะคอยหาลายต่างๆที่เธอชอบแล้วก็สักบนตัวเธอ ได้ มันจะเจ็บหน่อยนะ เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะโอเคมะ งั้นมาเริ่มกันเลย เย้ยนี่เธอไม่เจ็บหรอ เอาละเสร็จแล้ว ฉันรักไทเลอร์ โอเค ขอบใจนะ ว้าว ไงคะ สวัสดี อยากจะได้ตรงเนี้ยเหมือนกับคนเมื่อกี้เลย คุณทำได้มะ ฉันรักไทเลอร์อ๋อ ไทเลอร์อีกแล้วเหรอ ทำไมเธอไม่เลือกอะไรที่มันดูสวยกว่านั้นน่ะ ไม่เอา ฉันอยากได้แบบคนนั้นน่ะ โอเคได้ นี่เธอจะก๊อปปี้แบบนี้ไม่ได้นะ งั้นสักไปเลยนะคะ จะเจ็บไหมเนี่ย เจ็บชะมัดเลยคุณเบาๆหน่อยได้ไหม ยังไม่ถึงไออีกเหรอเนี่ยโธ่ เจ็บ นี่หนูทนเอาหน่อยนะ เกือบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอคะ สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่อนจ่ายที่หลังนะคะ เฮ้ย ไทเลอร์นี่มันคือใครกันเนี่ย เฮ้ย สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดี โอ้โอ้ซินดี้ นี่เธอกำลังรอเครื่องตรวจครรภ์อยู่เหรอเนี่ย <gasps> อย่าบอกนะว่า หา อะไรอะทำอะไรอยู่เหรอซินดี้ทำอะไรอยู่นะกระจกอะ <gasps> ลูบท้องแบบนี้ หรือว่า <gasps> อย่าบอกนะ ว่าเธอท้องแล้วอะ หาเป็นไง จะไม่ได้ท้อง เย้ <laughs> เฮ้ยโล่งใจไปที อ๋อ แบบนี้ฉันต้องท้องแล้ว งั้นฉันจะต้องก๊อปปี้ซินดี้ เอาละใส่เสื้อเข้าไปแบบนี้ ฉันจะได้ดูเหมือนคนท้องซินดี้ไง โอ้โห ไม่เห็นจะยากเลย แค่นี้ฉันก็เหมือนคนท้องแล้ว ทีนี้ก็ไป show off กับทุกคนได้เลย ไงจ๊ะจุ๋ยเฮ้ยนี่อย่างนี้ทำอะไรอ่ะนี่เธอทำอะไรเนี่ยเอ้าก็ฉันก๊อปปี้ซินดี้ถ้าเธอไม่มีพุงแล้วฉันมีพุงเหรอไม่ฉันรับไม่ได้อะ <laughs> ยายเนี่ยเพี้ยนไปแล้วอย่างที่พวกเธอบอกเลยอะ และนี่คือสองหนุ่มที่เป็นแฟนของซินดี้แล้วก็ลอรี่ ดูปาร์ตี้นี้สิแหมซินดี้เธอแต่งตัวสวยจังเลยฮะนี่เธอจะมาแต่งตัวเลียนแบบซินดี้เป๊ะขนาดนี้ไม่ได้นะ โอ้เฮ้ยลอรี่มา เฮ้ยฉันอยากจะทำแบบลอรี่ใช่แบบนี้สิ จุ๊ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยยายนี่กากจริงๆเลยจะทำก็ทำให้เหมือนสิยะเฮ้ยน่ารำคาญชะมัดเลยไง ฉันมาแล้วฉันคือซินดี้สอง ก๊อปปี้เป็นซินดี้นะดีดีเพราะว่ามีแฟนหล่อแถมยังสวยรวยแล้วก็ดูผู้หญิงผู้หญิงอีกด้วยเฮ้ยงั้นฉันจะต้องใส่เสื้อก่อนดูเหมือนว่าลาน่าวันนี้เธอจะสับสนนะว่าจะเอาใครดีระหว่างสไตล์ของลอรี่กับสไตล์ของซินดี้น่ะ จะเลือกไม่ถูกเลยจะเอาแบบลอรี่หรือจะเอาแบบซินดี้ดีคือแล้วทำไมเธอไม่ลองเป็นตัวของเธอเองล่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์เลยว่าคุณชอบสไตล์แบบไหนที่สุดสไตล์แบบซินดี้หรือสไตล์แบบลอรี่ของเรากันนะ งั้นคอมเมนต์บอกเรารู้ด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้จาก Troom Troom Wow กดเลย